ฮัลโหล ขอเจริญพร กับญาติโยมทุกท่าน ที่มาร่วมบำเพ็ญกุศล ในครั้งนี้เนาะ พวกเราที่เกิดมาช่วงนี้ ก็ยังได้ กราบไหว้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้ก็ถือเป็นมงคลพิเศษ แม้แต่ เดือนง่ายๆอย่างนี้โยมก็ทนได้ เพื่อจะมาบำเพ็ญกุศลในการหล่อรูป ครูบาอาจารย์ ที่พวกเราได้เคารพนับถือ ก็ถือว่าพิเศษพิเศษอะไร พิเศษก็เพราะว่า ท่านได้อบรมสั่งสอนพวกเราทั้งหลาย ให้เกิดมีจิต ตั้งมั่น เคารพ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความจริงใจ ด้วยความไม่เคลือบแคลงสงสัย ว่าองค์สมเด็จพระบรมครูนั้นเป็นผู้ที่ประเสริฐ ที่สอนสัตว์โลกผู้มีศรัทธา ให้ถึงซึ่ง ความพ้นทุกข์ได้ในชาตินี้ ซึ่งการเกิดการแก่การตายเราเกิดมาหลายแสนหลายชาติหลายแสนหลายชาติ หาประมาณไม่ได้ แต่เมื่อเราเกิดมาชาตินี้ได้พบ ได้อบรมจิต ให้เกิดปัญญาแล้วก็มีความเข้าใจว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ประเสริฐที่สุดเป็นศาสดาเอกของโลกจริง สามารถจะสอนบุคคลผู้มีศรัทธา ให้เกิดปัญญา รู้แจ้ง เข้าใจ รู้คุณค่าของพระธรรม ที่ทำให้เราประพฤติแล้ว สามารถจะ พ้นทุกข์จากวัฏฏะได้ หลวงพ่อพระราชพรหมยานก็องค์หนึ่ง ในพระพุทธศาสนา ที่ได้อบรมศรัทธาทั้งหลาย ที่มีผู้เคารพเลื่อมใส แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ มีความเข้าใจ รู้แจ้ง เข้าใจในคำสอนมีความเคารพมีความซาบซึ้ง ว่าการเกิดแห่งวัฏฏะนั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่แท้ สามารถจะบำเพ็ญกุศลให้ถึงที่สุดได้ พวกเราทั้งหลายที่มาณวันนี้ก็เป็นผู้ส่วนหนึ่ง ที่มีความเคารพจึงร่วมกันบริจาค จตุปัจจัย จะมีมากจะมีน้อย จะมีศรัทธา ก็มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลณโอกาสนี้ เป็นที่สะสมบริจาคทาน ที่ซื้อ ทองก็ดีใช้ปัจจัยก็ดีในการก่อสร้าง เพื่อบำเพ็ญกุศลเพื่อให้ลดละซึ่ง ความโลภ ความโกรธความหลงนั้นให้เบาบางไป จนถึงที่สุด วันนี้ก็ถือเป็นวันมงคลในที่นี้ก็จะเป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่ที่ เรามีศรัทธาด้วย เรามีความเคารพด้วย เรามีการบริจาคด้วย เราเกิน มีการ ระลึกนึกถึงสังฆานุสติด้วย มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขอให้ทุกคนจำจดจิต คิดไว้เสมอว่า วันนี้เราได้มาบำเพ็ญ ทานศีลภาวนา เจริญศรัทธาด้วยสังฆานุสติ สิ่งที่ทั้งหลายที่พูดไปนี้ นำน้อมเข้าไปไว้ในจิต จะเป็นกำลังใจ เพื่อให้กุศลฝังไว้ในดวงจิตเราให้มีกำลังใจเข้มแข็ง สามารถจะหลุดพ้นจากวัฏฏะนี้ไปได้ ขออำนวยพร ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์มีองค์ประถมเป็นประธาน พร้อมด้วยพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วครูบาอาจารย์ หลวงพ่อปานหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด และเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ได้ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมป่วยร่วมตาย ที่ช่วยประนุบำรุงพุทธศาสนา และน้อมนำจิตใจลูกหลานทั้งหลายให้เกิดศรัทธา ธรรมใดที่พุทธเจ้าบรรลุรู้แจ้งเห็นธรรมแล้ว ขอบารมีพระบัณฑิตแก้วโปรดสงเคราะห์ ลูกหลานให้มีกำลังใจ มีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ทุกๆคนด้วยเทอญ